ทางคณะกรรมการครับนี่คือนักประดิษฐ์ของเล่นตัวจริง
ครับ
โอเคครับ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกัน มันจะเดินเองได้นะครับ โดยที่ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่นะครับ แต่ใช้แรงดึงดูดของโลกนะครับ หรือประมาณโมเมนตัม เป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับ เล่นกับทางลาดเอียงนะครับ ตอนนี้ พี่ปุ๊เอาไม้มาพาดไว้นะครับ เอียง สูงจากพื้นประมาณ ยี่สิบเซนนะครับ ทางนี้ ลองเดินดูนะครับ โอเค สวยงามครับ มันก็จะเดินได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าทางยาวมันก็จะไปได้อีกนะครับ ฝากติดตามของเล่นแปลกๆด้วยนะครับ พี่ปุ๊ก็จะประดิษฐ์ออกมาเรื่อยๆนะครับ เป็นของเล่นทำมือนะครับ งานแฮนด์เมดนะครับ เดินเองได้ ตัวนี้เป็นจิงโจ้ก่อนนะครับ ตัวต่อไปอาจจะเป็นไดโนเสาร์ เป็ดช้างอะไรก็เดี๋ยวออกแบบไปเรื่อยๆนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ พี่ปุ๊ Boomerang ขอบคุณครับ อ่าน้องไนท์ปล่อยไม้ครับ จิงโจ้ ไป อ่าอ่า ปล่อยยังไง ปล่อยยังไง ปึ๊บ อ่าไป ดึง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 อ่า ไปแล้ว โอ้ เออ ปล่อยให้มันลงก่อน ปล่อยให้มันลงก่อน โอเค